สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้วันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะคะ เมื่อกี้ไปรษณีย์มาหน้าบ้านเดี๋ยวเรามาดูกัน ใช่เอกสารที่เรารอไหม เฮ้ย ใช่ Google Adsence มาแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็ได้เอกสาร Google Adsence มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปกรอกเลขบัญชีกันรับตังค์ เย้ๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ พอดีวันนี้เราท้องเสียก็เลยไม่ได้ไปทำงาน แล้วก็จังหวะที่เราไม่ได้ไปทำงานนี่เอง ไปรษณีย์ค่ะ ไปรษณีย์มาส่ง Google Adsence ให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะกรอกเลขบัญชีกันนะคะ แล้วก็ ก็ถ้าทันอะเงินเงินก้อนแรกที่เราได้จาก YouTube อะค่ะ ก็จะเข้าประมาณวันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบห้า แต่ถ้าไม่ทันรอบนี้เราก็น่าจะได้สมทบไปที่เดือนหน้านะคะ ก็เราก็รู้ตัวเลขเงินคร่าวๆในบัญชีที่เราจะได้ในรอบนี้แล้วนะคะ โอเค ก็วันที่เราผ่านเนาะ วันที่เราผ่านแล้วก็ได้รับอีเมลยืนยันจาก Google ว่าเขาส่งเอกสารนี้มาประมาณวันที่ สิบสี่ เพราะฉะนั้นใช้ระยะเวลาในการส่งเอกสารประมาณ สิบสอง วันในการรอ Google Adsence อันนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยค่ะ มาบอกนะคะว่าวันนี้ค่ะวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนาะ วันนี้เราก็ได้เอกสาร Google Adsence จาก Google แล้วนะคะ ก็เราใช้ระยะเวลาในการรอประมาณ สิบสอง วันนะคะ ก็คือวันที่ สี่อะค่ะ เราผ่านกฎได้รับการอนุมัติทุกสิ่งอย่าง แล้วก็มีเมลจาก Google บอกว่า อ่า วันนี้ค่ะ วันที่ สี่ พฤศจิกา Google ได้ทำการส่ง Google Adsence ตัวนี้ออกมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็วันนี้วันที่ สิบหก นะคะ ก็ทั้งหมด สิบหก ลบ สี่ เนาะ ก็ใช้เวลาทั้งหมด สิบสอง วันในการจัดส่งพินอันนี้มานะคะ นี่ดีใจมากเลยค่ะ ก็ช่องของเราที่เราทำอะค่ะ ใช้ระยะเวลาทั้งหมดเนาะ ประมาณ หนึ่ง เดือนกับอีกประมาณ สิบ กว่าวันที่ในการผ่านกฎแล้วก็รอรับพินนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปกรอกข้อมูลกันเลยค่ะ เพื่อรอรับเงินจาก YouTube ค่ะ บ๊ายบายส่วนเรื่องเงินที่เราคาดว่าน่าจะได้จาก Google เป็นก้อนแรกนะคะ ในบัญชีเราเท่าที่เราดูตรวจเช็คนะคะ มันอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เหรียญนะคะ ก็เหมือนเหมือนว่าวัน หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เหรียญเนี่ยเรา cut off วันนี้เลย แต่จริงๆ Google น่าจะตัดยอดไปตั้งแต่วันที่ สิบสอง แต่เราก็ไม่แน่ใจว่าเงินที่จะเข้าประมาณวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เนี่ยจะเป็นก้อนนี้ หรือเดือนนี้เราอาจจะยังไม่ได้อาจจะได้ไปทบของเดือนธันวาไปเลยนะคะ ก็ถ้าทบของเดือนธันวามันก็จะคูณขึ้นไปอีกเนาะ แต่ยอดเงินที่เราได้ สิบ cut off วันที่ สิบสอง อ่ะ มันประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เหรียญนะคะ ก็คือจะเป็นเงินก้อนแรกที่เราได้จาก YouTube ใช้เวลาในการทำประมาณ สิบสอง วัน สิบสอง วันนี้ก็คือประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบหก เหรียญ อืม โอเคค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเงินก้อนแรกที่เราคิดว่าเราน่าจะได้จาก YouTube นะคะ มันก็หลายคลิปเหมือนกัน เราลงคลิปเยอะ แบบเราใช้ความสม่ำเสมอในการลงคลิปทุกวันวันละ หนึ่ง สอง หรือ สาม คลิปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม เราก็แบบพยายามทำให้ต่อเนื่องนะคะ อืม เพื่อนๆมือใหม่นะคะที่ยังอยากจะแบบทำ YouTube เหมือนกับเราค่ะก็บอกเลยว่าคำแนะนำที่เรามีนะตอนนี้ก็คือให้ใช้ความสม่ำเสมอในการลงคลิปทุกวันแล้วก็อาจจะไม่ต้องลงเยอะอาจจะลง หนึ่งถึงสอง คลิปแต่ขอให้เน้นความสม่ำเสมอในการขยันทำแล้วก็แบบตั้งใจจริงๆอะไรเงี้ยค่ะแต่ถ้าแบบมีเวลาน้อยก็อาจจะลงแค่หนึ่งคลิปแต่ถ้าขยันมากหน่อยก็อาจจะ สองสาม คลิปลงไปเรื่อยๆอะค่ะเออมันเหมือนแบบเราทำอะไรที่มีความสุขก็ให้ทำไปเลยค่ะมันก็แบบนี่เลยค่ะความสำเร็จที่เราได้จาก YouTube เนาะในความขยันของเราที่แบบลงคลิปสม่ำเสมอทุกๆวันนะคะก็เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดเรากรอกอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะถ้าเราได้เงินก้อนแรกในเดือนนี้เลยเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกทีนึงแต่ถ้าเดือนนี้ไม่ได้มันก็น่าจะไปทบกับเดือนหน้ามันก็ เดี๋ยวเราจะมาบอกกับเพื่อนๆให้ฟังอีกทีนึงเนาะส่วนสำหรับวิธีการกรอกพินเราว่าหลายๆช่องอะค่ะก็น่าจะมีแชร์อยู่ใน YouTube เรียบร้อยแล้วเนาะเราก็อาจจะไม่ทำขั้นตอนนั้นเพราะว่ามันมีเพื่อนๆหลายๆคนอะทำเรียบร้อยแล้วแล้วก็ส่วนของเราอะค่ะวันนี้วันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราเพิ่งได้รับวันนี้สดๆร้อนๆเลยค่ะเมื่อสักครู่นี้เองที่ไปรษณีย์มาส่งก็ดีใจมากเลยอะค่ะ ตัดกันให้เห็นสดๆเลยนะคะว่าเราเพิ่งได้มาจริงๆสดๆร้อนๆเลยค่ะ ในนี้ก็จะเป็นพินอะนะคะ เป็นพินแล้วก็มันจะมีขั้นตอนบอกรายละเอียดว่าแบบทำอะไรบ้างนะคะ อย่างนี้ ก็จะมีตัวเลขหกหลักเนาะขออนุญาตปิดไว้ตรงนี้แล้วก็จะมีรายละเอียดประมาณนี้ค่ะว่าขั้นตอนที่หนึ่งถึงขั้นตอนที่สี่ต้องกรอกข้อมูลอะไรบ้างนะคะ <sighs>